สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาคอปเปอร์มาเดินเล่นตลาดนะคะ นี่ บรรยากาศค่ะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศตลาด
เลิกขายแล้ว
ของกินเยอะค่ะ ส่วนมากจะมีของกินเยอะนะคะ
เนื้อ
ก็จะมีพวกร้านกุยช่ายนะคะ ขนมจีบ มี สลัดโลค่ะ สาคูไส้หมูนะคะ มีร้านขนมจีนนะคะเพื่อนๆ นี่ขนมจีนหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ ขนมจีน มีลาบนะคะ ซุปหน่อไม้ อาหารอีสาน ส้มตำค่ะ มีร้านผักสดนะคะ ปลาเผาค่ะ ของย่างค่ะ ปลาดุกย่างค่ะ มีสลัดค่ะ มีลูกชิ้นทอดนะคะ ปลาทอดตัวโตๆค่ะ ร้านผลไม้นะคะ ไก่ย่างค่ะเพื่อนๆ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ
เอานี้กล่องเลยค่ะ
ข้าวโพดต้มค่ะ ผัดกะเพราค่ะ ข้าวซาบะ หน้าแซลมอน หน้าซาบะ ซูชิค่ะ คนเยอะนะคะ ตอนเย็นๆ มีร้านกุ้งเผาด้วยค่ะ น่าทานมากค่ะ น้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อย โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ ทับทิม น้ำอ้อยค่ะ คอปเปอร์แวะอีกแล้วค่ะ เจอร้านขนมเนี่ย พ่อลูก
พ่อมีตังค์ด้วย
พ่อมีตังค์
เข้าใจพูดนะเดี๋ยวนี้นะ อันนี้มันไส้อะไร
เดินต่อค่ะ น่าจะหมดอีกเยอะของกินค่ะ
เป็นไส้กรอกไม่ใช่กรอกอยู่ข้างใน โอ้ซูชิซูชิ
อ๋อ
ไม้ละ15
หมูทอดน่ากิน
ไม้ร้อยรวมกันได้เลย
ซื้อแช่ไว้พรุ่งนี้ไหม
แล้วแต่ จะถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า
ครับผมหมูพริกสามชั้นธรรมดาที่รวมกันได้
7 ไม้ 100เหรอคะเอา7 ไม้ค่ะ
ใช่ใช่ เจ็ดไม้
เอาแบบมีมันอย่างเงี้ยค่ะ
มีมันใช่
เอาไม่เผ็ดนะ
เอาไม่เผ็ดใช่ไหมพี่ อันนี้ธรรมดาไหมครับหรือว่าแต่มันอย่างเดียว
เอาแต่มันค่ะ ลูกชอบ
ไม่น่าจะใช่ลูกหรอก
แกะตังค์
เอาไม่เอา
ข้าวเหนียวอะไรไหมครับ
ข้าวเหนียวไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบได้แล้วค่ะ เท่าไหร่ครับ แมลงตั๊กแตนดักแด้จิ้งหรีด
แมลงทอดค่ะ โอ้น่าทานมากเลย
20 บาทครับ350 บาท
อืม อืมกับข้าวกล่อง